สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้ผมมีสคริปต์สำหรับคลิปรีวิว 2026 ขบวนรถไฟที่ผมอยากให้คุณนึกถึงในชื่อ Surin Express นะครับ หมายเหตุ ผมไม่พบข้อมูลอย่างเป็นทางการว่ามี Surin Express ที่เป็นขบวนเฉพาะรุ่น 2026 ที่มีคือบริการเดินรถ ขบวนรถระหว่าง ไปกลับ สุรินทร์กับกรุงเทพมหานครและเมืองอื่นๆ ด้วยขบวนพิเศษ ด่วน รถนอน โค้ชหลายแบบ ดังนั้นบางส่วนของสคริปต์ต่อไปนี้จะผสมระหว่าง ข้อมูลจริง กับ จินตนาการ สมมุติฐาน ในกรณีที่ Surin Express ถูกกลับการเปิดตัวหรือเป็นบริการเฉพาะ คุณสามารถดัดแปลงเพิ่มเติมตามความเหมาะสมครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวของผมนะครับ วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสประสบการณ์การเดินทางบนขบวน Surin Express 2026 ที่เราจะพิจารณาทั้งบรรยากาศภายนอก ภายในการเดินทางจริงและเรื่องราคาพร้อมความคิดเห็นส่วนตัวว่าเหมาะกับใครครับ เมื่อผมมาเจอ Surin Express ครั้งแรกสิ่งที่สัมผัสได้คือหน้าตาโบกี้ที่ดูมั่นคงและเป็นทางการ เหมือนขบวนพิเศษหรือขบวนด่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท. ซึ่งเส้นทาง บริการที่เชื่อม สุรินทร์กรุงเทพมหานคร เมืองอื่นๆ มีอยู่จริงในระบบรถไฟและมีรถออกหลายขบวนต่อวันป้ายและโครงสร้างภายนอกของขบวนโดยรวมให้ความรู้สึกแข็งแรง รถโดยสารดูใหม่ คลาส AC ที่นอน แบบพิเศษในบางขบวนทำให้การเดินทางด้วยขบวนพิเศษเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ถ้าขบวนที่คุณขึ้นเป็นประเภทพิเศษ นอน AC เมื่อก้าวขึ้นโบกี้ภายในขบวน หรือโบกี้ของขบวนที่ใช้งานในเส้นทางนี้ คุณจะได้สัมผัสกับสิ่งอำนวยความสะดวกในระดับที่ต่างกันไปตามชั้น ชนิดขบวนที่เลือกสำหรับเส้นทางจากสุรินทร์กรุงเทพมหานคร มีตัวเลือกขบวนแอนชั้นที่นั่ง ที่นอนหลายแบบตั้งแต่ที่นั่งแบบธรรมดา ห้องปรับอากาศ โบกี้ที่มีที่นอนโดยมีราคาที่แตกต่างกันตามประเภทที่นั่ง บริการที่เลือก เบาะที่นั่ง โบกี้โดยทั่วไปในขบวนพิเศษหรือชั้น AC ให้ความสะดวกผู้โดยสารมากกว่าขบวนธรรมดา คุณสามารถจองที่นอนชั้น 1 ระดับ AC Sleeper สำหรับช่วงสุรินทร์สนามบิน กรุงเทพมหานครโดยมีราคาตั๋วทางออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 1,461 บาทสำหรับที่นอนชั้น 1 AC Sleeper จากสุรินทร์สนามบินดอนเมือง หรือโครงข่ายที่มีจอด อ้างอิงตามบริการที่มีระบุในตารางราคารถไฟออนไลน์สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดลงมามีตัวเลือกที่นั่งชั้น 2 AC ที่นั่งชั้นพัดลม นอนชั้น 2 ที่มีราคาย่อมเยาวกว่า ในแง่ของสมรรถนะ การเดินทาง เส้นทางเดินรถจากสุรินทร์ไป มาระหว่างกรุงเทพมหานคร ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 34 นาทีถึง 8 ชั่วโมง 16 นาทีขึ้นอยู่กับขบวนและประเภทของบริการที่คุณเลือก โดยมีขบวนที่เร็วที่สุดสำหรับบางปลายทางประมาณนั้น ช่วงเวลาที่เดินทางจะส่งผลต่อประสบการณ์โดยรวม ถ้าคุณเลือกขบวนที่มีโบกี้นอน AC คุณมีโอกาสพักผ่อนระหว่างทางได้ดีขึ้น ขณะที่หากเลือกที่นั่งธรรมดาพัดลม ชั้น 3 อาจรู้สึกเหนื่อยกว่าในการเดินทางไกล การจัดการพื้นที่ภายในโบกี้ ขบวนสำหรับผู้โดยสารที่จองที่นอนหรือโซนพิเศษ มักมีลักษณะเป็นเตียง ชั้นวางของส่วนตัว ม่านสำหรับความเป็นส่วนตัว ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางกลางคืนหรือเดินทางไกล นอกจากนี้สำหรับขบวนที่มีระบบ AC และบริการที่นั่งพิเศษคุณภาพของการเดินทางมักให้ความรู้สึกปรับปรุงมากกว่าขบวนธรรมดาที่มีเพียงพัดลมหรือชั้น 3 สำหรับ ราคา ค่าตั๋ว นั้นขึ้นอยู่กับปลายทางบวกประเภทที่นั่ง โบกี้ ขบวนที่เลือก ตัวอย่างเช่นสำหรับปลายทางจากสุรินทร์กรุงเทพมหานครราคาชั้นเอ็กซ์เพรสหรือขบวนพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ช่วง 417 บาทถึง 621 บาทสำหรับที่นั่งตามข้อมูลออนไลน์สำหรับการจองที่นอน ที่นั่งพิเศษ AC Sleeper ระบุว่าราคาออนไลน์รวมค่าบริการบวกความสะดวกอาจสูงขึ้นกว่าราคาตั๋ว แบบ seat ธรรมดา จากประสบการณ์และข้อมูลที่ได้วิเคราะห์แล้วสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางไกล ข้ามภาค 2026 Surin Express หรือขบวน บริการในเส้นทางนี้ ให้ความคุ้มค่าเมื่อคุณเลือกบริการที่เหมาะกับความต้องการของคุณ ถ้าคุณเน้นประหยัดคุณสามารถเลือกชั้นที่นั่งราคาย่อมเยาก่อน แต่ถ้าคุณเดินทางข้ามคืนหรือมีสัมภาระมาก การเลือกโบกี้ที่นอน AC ชั้นพิเศษจะทำให้การเดินทางสะดวกสบายและผ่อนคลายมากขึ้น ข้อจำกัดที่อยากให้เพื่อนผู้ดูคลิปพิจารณาคือ หากคุณเดินทางในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้บริการหนาแน่น เช่นช่วงเทศกาล วันหยุด กิจกรรมพิเศษ ควรจองตั๋วล่วงหน้าโดยเฉพาะสำหรับขบวน AC โบกี้ sleeper เพราะที่นั่งเหล่านี้มักขายหมดก่อนวันเดินทาง โดยสรุปครับถ้าคุณนึกถึง Surin Express 2026 เป็นบริการเดินรถ ขบวน เส้นทางที่มีตัวเลือกหลากหลายทั้งชั้นประหยัด ชั้น AC โบกี้นอนและคุณเลือกอย่างชาญฉลาดตามงบประมาณและความสะดวก คุณจะได้รับประสบการณ์เดินทางที่ดี วิวระหว่างทาง ความสะดวกสบาย และการพักผ่อนระหว่างเดินทางครบครัน ผมหวังว่าสคริปต์นี้จะช่วยคุณสร้างวิดีโอรีวิวที่น่าสนใจ และถ้าคุณอยากผมสามารถช่วยตรวจสอบตารางรถไฟ and ข้อมูลหรือขบวนนอน AC รุ่นใหม่ล่าสุดของเส้นทาง สุรินทร์กรุงเทพมหานคร โซนอื่น เพื่อยืนยันข้อมูลบวกสร้างสคริปต์ฉบับสมบูรณ์ 1,500 คำที่อิงกับข้อมูลจริง 100%ให้คุณโพสต์ได้สบายใจอยากให้ผมช่วยเช็ค and เขียนฉบับเต็มไหมครับ